สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดสันป่าคอย
ตลาดสันปะคอย เราจะไปทำอะไรกัน
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปช็อปเสื้อผ้ามือสองกันค่ะ
ใช่ ไปตามไปดูเลย
ค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะคะมีหลายร้านมาก เดี๋ยวเราจะไปดูร้านแรกกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราช็อปได้อะไรมาเนี่ยสุดท้ายเราจะมี
เดี๋ยว
Mix and Match ให้ดูกันด้วย
ไปดูเลย
ไปดูกันเลย อุ้ยทุกคนอันนี้ดีมาก ใส่ไปทะเลได้เลยอ่ะ นี่เราจะดูตามป้ายนะคะ Y ก็คือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อันนี้แซ่บมาก ดูดิ เท่าไหร่อ่ะ X สี่สิบบาทเอง เนี่ย ออกงานได้เลยนะเนี่ย ใส่ชุดเก๋มาก
อุ้ยทุกคน อันนี้เป็นเสื้อ oversize นะคะ แบบมินิมอลเกาหลีเกาใจ อยู่ที่หกสิบบาทเท่านั้น โซนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบเสื้อ oversize เสื้อยืด เสื้อออกกำลังกายอะไรก็มีหมดเลยนะทุกคน คือมันดีมากอะ อันนี้คือแบบ full moon ต้องมาแล้วป่ะ <laughs> เรื่องแสงสุดอะไรสุด ทุกคนอันนี้มันคือผ้าโพกหัว เลือกไม่ได้เลยน่ารักทุกอันอะค่ะทุกคนทั้งหมดนี้นะเราได้มาเยอะมากในราคา
สองร้อยบาท ไป ไปร้านต่อไปกัน
เดินออกมาปุ๊บนะคะ เจอเลยร้านรองเท้าค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูกัน ทุกคน Adidas ร้อยหกสิบบาทเท่านั้นสภาพก็ยังดีอยู่นะ เอาไปซักได้อยู่
ตอนนี้เราก็ช็อปกันเสร็จแล้วนะคะ ได้เสื้อผ้ามาถุงเท่านี้เลย สองร้อยห้าสิบบาทเอง
คุ้มมากๆนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูกันว่าเราจะ mix and match ออกมาเป็นยังไง ไปกันเลย
ไปกันเลย เฮ้ ตอนนี้เราก็มาถึงออฟฟิศแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป mix and match เสื้อผ้าที่เราซื้อมากันไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันเลยที่ลุคแรก เราจะเอากระโปรงมาแมทช์กับตัวผ้าพันคอ เปลี่ยนผ้าพันคอให้กลายเป็นเสื้อตัวจิ๋ว ใส่หมวกเพิ่มความน่ารัก หรือจะใส่เป็นเสื้อคลุมก็เข้ากัน ได้ลุคหวานซ่อนเปรี้ยวเบาๆต่อกันที่ลุคที่สอง ชุดดำสุดเซ็กซี่ เอามาจับคู่กับผ้าคาดผมลายกุหลาบยั่วๆ ให้ลุคที่ดูน่าค้นหาสุดๆไปเลย สายหวานเอยหวานใจจะพลาดลุคนี้ไปได้ไง จับเอาเสื้อครอปสายเดี่ยวที่มีในตู้มาแมทช์คู่กับกระโปรง ใส่เสื้อคลุมอีกนิด ใส่หมวกอีกหน่อย หรือจะปลดเสื้อคลุมออกให้ฟีลแบบแม่สาวสุดชิคก็เก๋ ช็อปมาแค่สองร้อยแต่ได้หลายลุคสุดๆ คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว